เช็คอาการของพี่เวียร์ด่วนค่ะ อยู่บ้านนานเกิน ล่าสุดเป็นแบบนี้ไปแล้วค่ะ มีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์หรือคอมเมนต์หวานผ่านทาง Instagram ก็มีออกมาให้เห็นค่ะ และตอนนี้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึงปีที่แปดแล้วด้วยค่ะ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าอยู่บ้านนานๆจะทำให้พี่เวียร์นั้นเกิดอาการเหงาเหงาเพราะใน Instagram Story นั้นถึงขั้นคุยกับเด็กๆที่เลี้ยงไว้อย่างพี่เวค่ะ และน้องดำรงอีกด้วย งานนี้น่าเอ็นดูทั้งคู่ค่ะ ก็อย่างว่าใครที่เลี้ยงน้องหมาจะเข้าใจโมเมนต์แบบนี้เลยค่ะ